เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับข้อสอบ อันนี้เป็นแนวข้อสอบนะครับ นิสิตดูแนวข้อสอบนะครับข้อสอบของเราจะสอบวันที่17พฤษภา นะครับอาจารย์แชร์หน้าจออยู่ปะ แชร์อยู่เนาะสอบวันที่17พฤษภานะครับเวลาในการสอบคือ บ่ายโมงถึงบ่าย 2:45นะครับอาจารย์ย้ำอีกรอบ มีใครไหมยังไม่เข้าไปทดสอบระบบวันนี้วันสุดท้ายนะ ย้ำย้ำแล้วก็ย้ำเพราะมันเคยมีปัญหาว่าเด็กไม่เข้าไปเช็คแล้วปรากฏว่าในนั้นไม่มีรายวิชา นะครับพอถึงวันสอบนิสิตจะมาบอกอาจารย์ว่าไม่มีรายวิชา แล้วเข้าสอบไม่ได้แล้วนะเพราะอาจารย์แจ้งไปแล้วนะครับในระบบมันสามารถเช็คได้ว่านิสิตเข้ากี่โมงมาทดสอบระบบได้หรือเปล่าในระบบมันเช็คได้นะถ้ามันเช็คว่านิสิตไม่เข้ามาทดสอบ เขาก็ ไม่ให้เราสอบก็ได้นะครับเพราะเขามีเหตุผลนะเพราะเขาแจ้งแล้วแล้วก็แจ้งผ่านอาจารย์เราให้อาจารย์แจ้งเราแล้วอาจารย์ก็พยายามย้ำแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปทดสอบระบบสอบจะปิดภายในวันนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้น เลิก เรียนเสร็จรีบเข้าไปเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้านะครับทีนี้แนวข้อสอบจะมี2ส่วนครับเดี๋ยวอาจารย์จะเอาใบนี้ใส่ไว้ในไลน์กลุ่มด้วย ส่วนที่1เป็นข้อสอบปรนัย30ข้อนะครับถ้าถามอาจารย์ว่าออกอะไรบ้างนะทุกบท อาจารย์ตอบไม่ได้เนี่ยตามนี้เลยเนี่ยทุกบทเลยเนี่ยนะครับแล้วออกส่วนไหนอาจารย์ก็บอกไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมข้อสอบมันเป็นระบบสุ่ม นะเพราะฉะนั้นมันออกได้ทุกจุดนะครับนะแต่ว่าทุกคนต้องเจอทุกบทนะครับนะเพราะฉะนั้นไปดูมาเน้นวิเคราะห์นะนิสิตไม่ค่อยเน้นความจำเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะยากอยู่ในระดับหนึ่งแต่ส่วนที่อาจารย์พอจะบอกได้คือข้อสอบอัตนัยมี2ข้อ10คะแนนนะครับข้อที่1ให้วิเคราะห์กรณีศึกษาแล้วออกแบบชีวิตทีนี้การออกแบบชีวิตเขาอาจจะตั้งทฤษฎีมานะครับไม่รู้กี่ทฤษฎีที่อยู่ในบทเรียนแหละแล้วเราต้องเอาทฤษฎีนี้มาเชื่อมโยงออกแบบชีวิตให้ได้ นะครับอันนี้เยอะนะ 7.5 คะแนนถือว่าเยอะมากนะครับแล้วอีก1ข้อจาก 2.5 คะแนนอันนี้อธิบายเกี่ยวกับโครงการจิตอาสานะครับหรือโครงการทำความดีเพื่อสังคมที่เรามา present วันนี้นะครับเขาถามอะไรก็ตอบไปเพราะนั้นไปดูมาด้วย นะครับ ข้อสอบมันเน้นวิเคราะห์อะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเรียนออนไลน์สอบออนไลน์เนาะมันเปิดได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะยากระดับหนึ่ง เวลาไปทำข้อสอบเสร็จแล้วอย่าเพิ่งโอดโอยนะมันต้องยากเพราะว่า เราเปิดได้ไงมันไม่ได้เน้นความจำ นะครับทีนี้อาจารย์จะแนะ เขียนยังไงให้ได้คะแนนเยอะ ง่ายมากเขียนให้เหมือนกับคนที่ผ่านการเรียนมา ไม่ใช่จะเขียนอะไรก็ได้เข้าใจไหมครับเขาบอกว่าให้เชื่อมโยงแนวคิดทฤษฎีเราก็เขียนให้เห็นก่อนว่าทฤษฎีนี้มันคืออะไรคอนเทนต์ด้านในจุดสำคัญคืออะไรก็อธิบายไปก่อนแล้วค่อยไปเชื่อม ตัวเนื้อหาหรือกรณีศึกษาที่เขาให้มายิ่งยกตัวอย่างประกอบได้ยิ่งดี เนี่ยมันก็แสดงว่าโอ้เรารู้นะเราเอาทฤษฎีไปใช้เป็นนะเข้าใจไหมครับ <laughs> บางคนเขียนมาแต่น้ำจากที่เคยผ่านมานะเขียนมาแต่น้ำอาจารย์ไม่รู้เลยจะเอา คะแนนมาให้ตรงไหนเพราะฉะนั้นดูด้วยนะครับโจทย์มันถามอะไรนะครับวิเคราะห์ให้ตรงโจทย์ นะเนี่ยสิ่งที่อาจารย์พอจะบอกได้ นะครับสรุปก็คืออ่านทั้งหมดอ่ะ มันเป็นข้อสอบโอเพนเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องอ่านจำมากก็ได้แค่ให้พอรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน เปิดจะได้เปิดทันแต่ถ้าคนไม่อ่านมาเลยอ่ะแล้วไปหวังเปิดหน้างานอ่ะไม่ทันนะนิสิต นะครับนะ ใครไม่อ่านมาเลยอย่ามาโอดโอยทีหลังนะ <laughs> อาจารย์บอกแล้วนะครับอันนี้เรื่องสอบอ่ะอาจารย์กลัวลืมเดี๋ยวอาจารย์วางไว้ให้เลย วางแนวข้อสอบไว้
วันนี้ย้อมผมดีไหม
เดี๋ยวสีอะไร
ให้
สีขาว
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงผิดสิ
ไหนเองบอกนี้ย้อมสี
แนวข้อสอบกลางภาคเนาะ
ก็ต้องย้อมสีขาวก่อนถึงย้อมสีชมพูได้
พรุ่งนี้อีกวันเดียว
ไม่ใช่กลางภาคปลายภาคปลายภาคอ่ะ
พรุ่งนี้อีกวันเดียวนะคะ
วางไว้แล้วก็อย่าลื
อะไร
ทำงานแต่งนะ
มไปทดสอบระบบนะครับอาจารย์เคยส่งไว้ให้แล้ว
งานแต่งงานแต่ง
เนี่ยคู่มือสำหรับนิสิตทดสอบระบบ
เตรียมชุดยัง
อ่ะแชร์อีกรอบก็ได้อ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวของมาส่งพรุ่งนี้ไงกางเกง
อ่ะแชร์คู่มือไปด้วยนะครับภายในวันนี้นะทดสอบระบบนะครับ อ่ะใครมีคำถามเกี่ยวกับสอบปลายภาคไหม มีปะ มีไหม ปกติสอบปลายภาคอ่ะมันสอบในห้องเรียนหมายความว่าเราเรียนวันศุกร์ก็สอบวันศุกร์เรียนวันพุธก็สอบวันพุธซึ่งปกติอ่ะถ้าสอบแบบนั้นอ่ะอาจารย์จะให้เปิดกล้อง นะครับแล้วก็นั่งสอบด้วยกันแล้วก็เหมือนอาจารย์คุมสอบอ่ะ มีปัญหาก็ถามอาจารย์ได้เลยแต่ทีนี้มันไม่ใช่แล้วเราสอบกับส่วนกลางแล้วเพราะฉะนั้น ทุก sec ที่อาจารย์ สอนสอบพร้อมกันหมด <laughs> อาจารย์สอน7 sec ก็สอบพร้อมกันหมด7 sec นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่สามารถมาเปิดกล้องตอบคำถามได้ทีละคนแล้วแต่ว่าถ้าวันสอบมีปัญหานิสิต ถามอาจารย์ในไลน์ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์อาจจะสร้างไลน์ที่เข้าไป face to face ก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวดูวันนั้นก่อนนะครับอาจารย์แนะนำนิดนึงข้อเขียนนะเนาะมันเป็นข้อเขียนแต่มันต้องพิมพ์นะนิสิต มันพูดว่าข้อเขียนแต่ต้องพิมพ์นะ อาจจะพิมพ์ใส่ Word ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยก๊อปจาก Word ไปลงที่ไอตัว Moodle อะครับนะ มันจะ save เราด้วย เพราะฉะนั้นน่ะมีคอมพิวเตอร์ดีที่สุด <laughs> ใครใช้ iPad เนี่ยมันก็จะช้าหน่อยนะครับ ลองดูซิเราสามารถหาคอมพิวเตอร์ได้ไหมนะครับ หาโน้ตบุ๊กก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูนะอ่ะมีใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำข้อสอบปลายภาคมีอีกไหม มีอีกไหม แล้วก็ตั้งเวลาไว้เลยนะ ว่าสอบเวลานั้นนะ ครั้งที่แล้วมีลูกศิษย์อาจารย์นอนเพลิน มาสอบไม่ทัน <laughs> อาจารย์ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ก็เขาก็ไม่ให้สอบด้วย เพราะมันไม่มีเหตุผลเพียงพอสำหรับการที่จะมาสอบอีกรอบ จะสอบอีกรอบมันต้องมีเหตุผลเพียงพออย่างเช่น เจ็บหนักเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันมาสอบไม่ได้จริงๆ อันนี้เขารับฟังไง แต่ถ้าตื่นสายไม่ตื่นมาสอบอย่างเงี้ยเขาไม่ช่วยเด็ดเขายังไงเขาก็ไม่ช่วยนะครับ30 คะแนนก็หายไป เยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นตั้งเวลาไว้เลยนะอ่ะไม่มีคำถามงั้นเดี๋ยวอาจารย์เปิดที่เราประเมินมาเมื่อกี้กลุ่มไหน